ไอ้สิชนมันมาเหรอ
ค่ะ
แล้วมันมากับใคร
เหมือนจะเป็นคุณจอมภพที่มาด้วยกันบ่อยๆนะคะ
ไปเรียกมันเข้ามา
ค่ะ
แม่ว่าไอ้สิชนมันจะรู้ไหมว่า สัญญาต้นฉบับตัวจริงอยู่ไหน
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะมามุกไหนวะเนี่ย
แกมาทำไม
ถ้าจะมากุเรื่องสัญญาไร้สาระอะไรอีกเนี่ย ไม่ต้องเลยนะเว้ย มันเปล่าประโยชน์ เข้าใจป่ะ
ผมรู้ครับ ว่าคนโลภอย่างพวกคุณ ไม่มีวันยอมคืนไร่โดยที่ไม่ได้อะไรแน่ๆ ผมเลยจะมาขอซื้อคืน
แล้วแกจะเสนอราคาให้ฉันเท่าไหร่
200 ล้าน
200 ล้าน ที่ดินตรงนั้นน่ะนะมันมีมูลค่าต้องเยอะ แต่แกจะมาเสนอให้ฉันแค่200 ล้านเนี่ยนะ
พี่ชาย น้องถามจริงนะ200 ล้านเนี่ย ใครมันจะไปโง่ขายให้วะฮะถามหน่อย
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของพี่สิชน แค่200 ล้านมันก็มากเกินพอแล้ว สำหรับไอ้คนที่มันโกงที่ดินคนอื่นเขาไปเนี่ย แค่นี้ยังไม่พอใจอีกเหรอ รู้จักพอบ้างนะ
มึงเสือกอะไรวะ ฮะ บอกตรงนะพี่ชาย ราคาเนี้ย กูว่า พวกมึงเหมือนขอทานเลยวะ ใครกันแน่ที่เป็นขอทาน
อย่าจอม จอม
ฉันนั่ง
คุณต้องการเท่าไหร่
เสี่ยมงคลมาเสนอให้ฉันเป็นพันล้าน ถ้าแกอยากได้ที่ดินของแกคืน แกก็ไปหาเงินมาให้ฉัน 2,000 ล้านฉันถึงจะยอม แต่ต้องเร็วหน่อยนะเพราะว่าฉันตัดสินใจว่าฉันจะขายให้กับเสี่ยมงคลเร็วๆนี้แหละ
2,000 ล้านเนี่ย มีปัญญาหรือเปล่า หลักทรัพย์ก็ไม่มี แบงค์ที่ไหนมันจะให้กู้วะถามหน่อย <laughs>
คุณก็รู้ว่าผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น
ถ้าแกไม่มีเงิน 2,000 ล้านแกก็กลับไปซะ ฉันไม่อยากเสียเวลาคุยกับคนอย่างแก ไปเพชร
ผมขอร้องเถอะครับคุณดาว อย่าทำลายเจตนารมณ์ของคุณพ่อเลย ขายไร่คืนให้กับผมเถอะครับ
ยิ่งเป็นเจตนารมณ์ของพ่อแก ฉันยิ่งไม่อยากให้
พี่ชาย ถ้าพี่อยากได้ที่ดินเนี่ย รีบหาเงินมานะ ไม่งั้นน้องชายคนนี้จะบอกไว้ก่อนเลยว่า พี่ชายต้องได้นอนวัดแน่ รีบหาเงินมานะพี่
เธอทำให้เจ็บรู้ไหม มันเจ็บรู้ไหม